งามยิ่งด้วยวัสาการ สมวุฒิญาณ ค้ำคูณทูลวินัย ปัญญาพิสารเดชบุญสมภารกว้างไกล ปริยัติเด่นในคณาอาทร แก้วบวรล้ำทรงองค์คุณ งอกงามงามบุญวิสิทธิ์ปุณบันดาล องค์ราชาเทิดไทยไพศาล ถวายเทพสิทธาจารย์เหลืองล้ำผ่องสี สั่งสมบุญเพิ่มพูนบารมีสถิตคาควรที่ทวีมงคลครอง พรหมวิหารงามธรรม ศรัทธานำพาดำเนิน พระพุทธวัตรพระพุทธมนต์จำเริญ หลวงพ่อเจ้าคุณก้าวเดิน ควรเชิญสมที มัชฌิมาบรบวนมวลมี ปฏิภาณวาทีวจีงามมิ่งขจร วัดของตนช่างน่าอ่อนสอน พุทธศาสนีกรชนะชมสมยิ่ง โสภณาว่างามพร้อมสิ่ง สรรพวุธวิสุทธิ์จริง เถรธรรมนำศรัทธา